สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วกับบรรยากาศเดิมๆ เพิ่มเติมคือมีรักและห่วงใยมาฝากนะคะ เช้านี้ อ้าว น่ารักทั้งคู่ นั่งทักทาย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บรรยากาศท้องฟ้านะคะ ต้นไม้ วันนี้ก็เป็นวันหยุดอีกวันนะคะ ที่ครูทิพย์จะได้ใช้เวลาว่างทั้งหมด หลังจากดูแลลุงในภาคเช้าเสร็จนะคะ ก็จะมาดูแลสวน พยายามที่จะทำสวนน้อยร้อยพันไม้ให้ดูโล่งโปร่งหน่อยนะคะ ตอนนี้ดูด้านนี้ก็พอโอเคนะคะ พอโอเค แต่มีบางส่วนที่จะต้องตัดต้องปรับนิดหน่อยแต่ว่าในอีกด้านหนึ่งนั้นจะต้องเอ้ยต้องไปดูแลจริงๆจังๆนะคะ รกเกินไป แต่เนมกับฮันโหลก็ไปขุดคุ้ยดินนะคะ ทำให้ต้นไม้อยู่ในนั้นก็เหี่ยวเฉาตายไปหลายต้นค่ะ ส่วนต้นไม้ที่สูงๆก็ต้องรอให้ถึงช่วงที่จะสามารถตัดแต่งกิ่งได้นะคะ ก็ถึงจะจ้างช่างมาช่วยตัดให้ เมื่อวานนี้นะคะก็เพิ่มโต๊ะมาตรงนี้อีกหนึ่งตัวค่ะ พอดีไปเจออยู่ในครัวนะคะ ที่เอาวางของ ก็เลยเอามาทำให้เป็นสีเดียวกัน ทาสีเข้าเป็นสีเท่าที่มี <laughs> นั่นก็คือสีเทานะคะ แล้วก็ทา จากนั้นก็เอามาตั้งไว้รวมกัน ด้านข้างๆที่เป็นบ้านฮันโหลบ้านเนมแม่ก็เริ่มหาต้นไม้ เริ่มที่จะเพิ่มความรกให้ลูกแล้วนะคะ เอาต้นไม้มาห้อยมาแขวนไว้แล้ว ตรงนี้จะต้องหาตัวรองนะคะ เวลาเราไม่อยู่จะได้มีดูดน้ำอย่างเช่นตัวนี้นะคะ รอให้ซื้ออะไรมากินก่อนนะคะ <laughs> ลูกซื้อมาและแม่ก็พยายามจะเก็บเอา และก็มาเป็นตัวรองกระถางไม่ต้องซื้อที่รองนะคะ ดัดแปลงจากถ้วยพลาสติก กล่องพลาสติกที่สั่งอาหารมาทานกันนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ จริงๆอยากให้มีดอกไม้ขึ้นเยอะนะคะ แต่เอามาตั้งไว้และโดนแดด ตายไปหมดเลยค่ะ ข้างในเมื่อวานนี้ก็ทำตรงนี้ละค่ะ ขี้หนูเยอะเยอะ ไอ จนเป็นลมจนวิงจนปวดหัวค่ะ ใส่หน้ากากใส่แมสไว้กับว่าอันนั้นนะคะ ปวกกระหลายเอายาฉีดปวกนั่นละค่ะ เลยเห็นให้กูที่ปวดหัวไมเกรนขึ้นเบิดคืนเลยเมื่อคืนนะคะ ญาติสนิทที่ไม่ต้องการมาเยี่ยมทั้งคืนเลยเมื่อคืนตอนนี้ก็ยังไม่ไปไหนไล่ก็ไม่ไป <laughs> ไมเกรนค่ะ ไมเกรน มุมนี้ก็ยังรกนะคะ จะต้องตกแต่งเดี๋ยวขอปิดไฟก่อน จะต้องทำความสะอาดเพิ่มนะคะ ยังไม่รู้ว่าจะเก็บยังไง ถ้าเอาเก็บตรงนี้ก็ต้องจัดให้สะอาด ห้องนี้เป็นห้องพักตอนช่วงกลางวันของลุงนะคะ นี่ อ้าว มาดูต้นคล้าเงินคล้าทอง เริ่ม เริ่มแล้วนะคะ เริ่มสวย เริ่มแตกหน่อแตกใบแล้ว นี่ค่ะ เบิ่งที่ล่ะ นะ และ อะไรนะคะ ชมจันทร์กับ เหลืองชัชวาลนะคะ ได้ที่ปลูกแล้วนะคะ เหลืองชัชวาลครูทิพย์ก็เอามาวางไว้ตรงมุมนี้ค่ะ ตั้งตรงนี้ นะคะ เล็บวิลา วิลาแปลว่าแมวนะคะ แปลว่าแมว ฉะนั้นเล็บวิลา ก็ลักษณะครูทิพย์ลองทำดูแล้วตรง ตรงไอ้เขาจะเหนียวค่ะ เขาจะเหนียวเกาะยึดติดดีดี มือเหนียวมากเลยนะคะ เขาเอิ้นอิหยังก็ฮือค่ะ ไอไอที ตัวที่เขาไปเลื้อยเกาะแล้วเขาก็จะมี โอ้บ่ฮู้ นี่ โอ้ กล้วยไม้ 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 สวย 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 เดี๋ยวเอิ้นว่าหยังน้อ โตโต ถ้าเป็นเถาเลื้อยจะมีตัวคล้ายๆ อ่า เป็นใยเป็นม้วน เป็นม้วนที่เขาไปเกี่ยวเกาะได้นะ เขาเอิ้นอิหยังภาษาภาคกลาง ภาษาอีสานก็ยังลืมภาคกลางสิได้ซันติ <laughs> อันนี้เกิดเองนะคะ มากับดินนะคะ เวลาเราไปซื้อต้นไม้ และพอเราเอาดินมาเทมาปลูกตรงนั้นตรงนี้ ต้นเฟิร์นต้นเดฟต่างๆก็เกิดขึ้นนะคะ จะให้ดูชมจันทร์ครูทิพย์เอามาปลูกตรงไหน ครูทิพย์เอามาปลูก โอ้ ต้นนี้ก็งาม ตะกี้ไว้หน้าบ้าน แล้วเอามาแอบไปนี่ เขางามก็คือสิไว้นี่ต่อละค่ะ นี่ชมจันทร์อยู่ตรงนี้นะคะ ให้เขาเลื้อยขึ้นมาตรงนี้เลย ไปร่วมกับหิรัญญิกาเลย หิรัญญิกาก็จะออกดอกในช่วงเดือนกุมภา แล้วก็มีชมจันทร์ ดอกชมจันทร์ก็กินได้ใช่ไหมคะ กินได้ คล้ายๆดอกไม้จีนเลย ถ้าแห้งนะคะ นี่ มุมนี้นั่นก็จะต้องทำความสะอาดอีกอยู่นิดหน่อยนะคะ ถ้าไม่มีเนมไม่มีฮัลโหลเนาะ ครูทิพย์อยากได้หญ้าเทียมมาปูไปแถวนี้ แต่ว่ายันฮัลโหลกับเนมมาขี่ใส่แล้วก็เมียนยากเนาะ อืม บรรยากาศด้านนี้ก็ดีอยู่นะคะ ปกคลุมไปด้วยกิ่งไม้ต้นไม้ดอกมะขามค่ะ ดอกมะขามร่วงร่วงลงพื้นก็งามเด้ค่ะ ตามจริงบ่อยากกวาดนะ แต่ว่า มัน ย้านมันสกปรก พวกเนมมาเฮ็ดเลอะใส่นะคะ ก็เลยต้องกวาดทุกเช้าทุกแลงนะคะ บรรยากาศนะคะ เหมือนคือจั่งดินหลายหลายเนาะถ่ายรูปในลักษณะนี้เนาะ คือจั่งเรือนเราอยู่ที่ดินกว้างกว้างจริงๆแล้วที่ดินบ่ได้กว้างนะคะ แค่ปรับเปลี่ยนจัดมุมนะคะ ที่ก็มีมุมสวนน้อยร้อยพันไม้ ก็ทำพยายามให้ดูเหมือนป่านะคะ ตัดกิ่งไม้ใบไม้ กะซินเอากิ่งใหญ่ออกไปทิ่มแล้วใบไม้ให้หล่นลงพื้นนะคะ แล้วนี่คือช่วงกลางคืนนะคะ เก็บภาพมาฝากคืนแรกของช่วงเข้าพรรษาด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนคิดดีทำดี พบแต่สิ่งดีๆในชีวิตนะคะ ใครที่ ดีแล้ว ประเสริฐแล้ว สุขสมหวังแล้วนะคะ ก็ขอให้ยิ่งยิ่งขึ้นอีกเท่าที่ต้องการเท่าที่ปรารถนานะคะ ส่วนคนที่ กำลังคลอนแคลนกำลังอยู่ในอุปสรรคที่ควรได้รับการเยียวยาช่วยเหลือก็ขอให้ เทพเทวาฟ้าดินเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าบ้านเจ้าเรือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวง จงดลบันดาลคุ้มครองให้แคล้วคลาดปลอดภัยและให้มีความสุขขึ้นเหมือนคนอื่นๆที่เขากำลังมีความสุขด้วยนะคะ ในชีวิตของแต่ละคนเรานะคะ เมื่อเกิดมาแล้วก็ต้องสู้นะคะ สู้อย่าให้ท้อ สู้อย่าให้ถอยนะคะ สู้จนพบความสุขของตัวเอง แต่ถ้าหาความสุขไม่ได้ก็ สู้ในความทุกข์ สุขในความทุกข์นั่นแหละค่ะ มันย่อมมีมุมที่ดี มุมที่น่ารัก มุมที่ควรจะอยู่ได้ อยู่เป็น อยู่สุข ราบรื่นในชีวิตของตนเองได้นะคะ อย่าไปเปรียบเทียบกับชีวิตคนอื่นที่เขารุ่ง เขาสมหวังเขามีทุกอย่าง เราจงเปรียบเทียบตัวเองและพยายามปรับเปลี่ยนตัวเองให้ดียิ่งขึ้นนะคะ สุขสมหวังทุกท่านนะคะ ลาไปพร้อมกับความมืดสนิท ขอให้รักกันแน่ว รักกันมั่น รักกันให้ราบรื่นนะคะ มีความสุข มีความสมหวังทุกประการ สมดังปรารถนา นะคะ เข้าพรรษาแล้ว อย่าดื่มมากนะ อย่าเที่ยวมากนะ พักผ่อนให้เพียงพอ ดูแลสุขภาพ ทานอาหารที่มีประโยชน์ ไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดี ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามเยี่ยมชม รักนะคะ บ๊ายบายค่ะ